โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยมีข้อมูลเจ๋งๆ มีความรู้เจ๋งๆ นะครับ มาให้กันฟรีๆ แต่อย่าคิดว่าของฟรีไม่มีค่านะครับ ของฟรีอันนี้เนี่ยความรู้ฟรีๆที่ผมให้เนี่ย ไปทำเงินมา โอ้โหแบบหลายคนลูกศิษย์หลายคนไปทำเงินเป็นล้านก็มีนะครับแต่วันนี้มีตัวอย่างเป็นตัวเป็นๆมาด้วยนะครับ แต่เอาข้อมูลไปก่อน คุยเรื่องอะไร เรื่องของ wealth attraction หรือการดึงดูดความมั่งคั่งนะครับ ผมบอกเลยนะ วิธีให้วิธีเป็นข้อแรกเลยนะ วิธีที่คุณจะดึงดูดความมั่งคั่งคือเปลี่ยนตัวเองก่อน นะครับ ไม่ใช่ไปวิ่งพล่านหาส่วนใหญ่เราจะถูกสอนจากโรงเรียนนะว่าจะเปลี่ยนอะไรต้องเอาอาชีพที่ถูกต้องต้องโน่นนี่โน่นนี่ไม่ใช่นะครับ อาชีพอะไรคุณก็รวยได้ทั้งนั้น แต่เปลี่ยนข้างในก่อน คุณจะต้องจูนตัวเองกับความเหลือเฟือ ความมั่งคั่งเหลือเฟือแบบผมเนี่ยผมมักจะสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ค่อยมั่งคั่งนะครับ ตอนที่แบบว่าเป็น conductor เพียงเดียวเนี่ยเราก็แลกเวลากับเงินนะครับ ผมก็มานั่งคิดว่าโอเค อย่างไหนถึงเรียกว่าเหลือเฟือ เหลือเฟือคือไปนั่งกินร้านอาหารเนี่ยคือไม่ต้องดูด้านขวาเลย อยากกินอะไรเอาตามใจตัวเองหมดนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะอะไรเบรกใจตัวเอง เพราะว่าเฮ้ยประหยัดเงินไว้ก่อนนะไม่ต้องก็ได้นะเฮ้ยไม่ต้องกินไอ้กุ้งมังกรหรอกมั้งตอนนี้ยังไม่ เดี๋ยวก็หาเหตุผลมา พูดจนตัวเองไม่ต้องกินอ่ะกินไปกินปลาถูกๆแล้วกันนะไม่ต้องกินกุ้งมังกรหรอกแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมไม่เคยสนใจไปที่ไหนกินเปิดวีเมนูอยากกินอะไรสั่งหมดเพราะว่าเรารู้ว่าจักรวาลนี่โคตรเหลือเฟือมีมันเงินมีไม่รู้จบใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่คุณก็ต้องเปลี่ยนคือตัวคุณเอง ข้อแรกนะอย่าไปพยายามเปลี่ยนภายนอกเปลี่ยนภายในก่อนอำนาจทุกสิ่งอยู่ภายในนะครับ แล้วเปลี่ยนภายในง่ายที่สุด คุณพยายามไปเปลี่ยนภายนอกเนี่ยเหนื่อยตายโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ย มีตัวอย่างเป็นๆนะครับ ชื่อน้องจิ๊บน้องจิ๊บเนี่ยมาเข้าสัมมนาของผมนะครับ ชื่อว่า Wealth Attraction แล้วเธอก็เอาไปเปลี่ยนชีวิตของเธอ ตอนนี้เนี่ยแบบว่าไปเปิดเพจจนรุ่งเรืองอย่างไรนะ ตอนนี้มีคอร์สของตัวเองมีโอ้ยมีคนมาตามมีอะไรอ่ะเดี๋ยวให้เชิญน้องจิ๊บเข้ามาเลย น้องจิ๊บสวัสดีครับเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมครับผมนี่
สวัสดีค่ะ คุณจิ๊บ Master List Expert ค่ะ
คือน้อง จิ๊บ Master List Expert
ค่ะ
Master List Expert คืออะไร คือสอนคนทำ Master List
ใช่ค่ะ
Master List คือlist ที่ว่า
เป้าหมายชีวิตค่ะ
จะ
ในทุกๆด้านเลยที่ทุกคนต้องการค่ะ
โอเค ประวัติคนนี้ไม่ ธรรมดานะ เป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเล่าเลยเล่าเลย
ก็คุณจิ๊บนะคะ เป็นข้าราชการรับเงินเดือนประจำนะคะ หลังจากที่ได้เข้าคอร์ส Wealth Attraction ของอาจารย์บัณฑิตเนี่ย ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดความมั่งคั่งจากโลกภายในนะคะ
อืม อืม
คือปรับ mindset เลย
อืม อืม
และสิ่งที่คุณจิ๊บนำไปใช้แล้วเห็นผลเลยก็คือ ในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ย หลายๆคนจะมองว่าเงินเดือนเราเข้าครั้งเดียวถูกไหมคะ
อืม
แล้วออกคือ 29 วันเงินออกเงินเข้าครั้งเดียวเราจะรู้สึกว่า
อืมอืม
มันขาด
อืม
แต่พอเราได้มาเขียน
อืม
list ออกมาแล้วว่า เรามีเงินรับจากตรงไหนบ้างเนี่ยมันทำให้คุณจิ๊บได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เงินเดือนอย่างเดียวเรายังมีเงินออมมีเงินเก็บมีกองทุนมีหุ้นมี
อืม อืม
หลักทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์บ้านรถอะไรเงี้ยมันคือมูลค่าที่เป็นเงินได้หมดมันทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราไม่ได้รับแค่เงินเดือนนะ
อืม อืม อืม
เรายังมี อีกหลายอย่างรอบตัวทำให้เรารู้สึกมั่งคั่งแล้วพอมันมั่งคั่งจากโลกภายในค่ะอาจารย์
อืม ใช่อ่า
ทุกอย่างมันเข้ามาหมดเลยแล้วทำให้คุณจิ๊บเนี่ยในฐานะข้าราชการครูเนี่ยหลายคนมีปัญหาเรื่องหนี้สินเนาะคุณจิ๊บเองก็เป็นแต่พอเรามั่งคั่งจากโลกภายในเราสามารถไปต่อยอดจากภายนอกได้หมดเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ อืม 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 สังเกตคำนี้นะครับว่ามั่งคั่งจากภายใน ทุกอย่างเปลี่ยนจากภายในก่อนนี่เป็นเหตุผลนะอันนี้ให้เป็นทิปอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่ข้อ2ไปแล้วนะ
ค่ะ
ข้อ3ก็คือว่าคุณจะต้อง มี saving ผมสอนบ่อยๆมี saving คืออะไรมีเงินเก็บไม่ว่าเงินเดือนคุณจะเท่าไหร่ก็ตามมีเงินเก็บเพราะอะไรเวลาคุณมีเงินเก็บคุณจะรู้สึกว่าเหลือเฟือ เราไม่สนใจว่าจะเงินเก็บ1,000หรือ10,000หรืออะไรก็ตามไม่สนใจแต่เวลาคุณมีเงินเก็บอย่างน้อย 10% ของเงินที่เงินรายได้คุณต่อเดือนเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเหลือเฟือ ทุกคนที่เป็นคนรวยเริ่มแบบนี้ก่อน โอเคป่ะจำไว้ทุกคนที่เป็นคนรวยเริ่มแบบนี้ก่อนแล้วคุณจะเอาเงินเก็บนั้นเนี่ยถือจะไปแบ่งยังไงจะไปลงทุนแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าคุณจะต้องมีวินัยในการเก็บเงินตัวเองเพราะว่าคนที่มีเงินเก็บ เป็นอุ่นใจไว้ทุกเดือนเขาจะรู้สึกว่าเหลือเฟือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันมีเงินเก็บสบายและนั่นคือเป็นเรื่องจุดเริ่มต้นของการที่เงินจะพอกพูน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 นะครับ ถ้าใครสนใจ Course Wealth Attraction เนี่ยที่น้องจิ๊บเข้าเนี่ย อันนี้ ทำเป็น box set แล้วชื่อว่า Wealth Attraction สูตรการดึงดูดความมั่งคั่งชั้นสูงผมบอกได้เลยว่าคอร์สนี้มันโคตรเจ๋งคอร์สนี้แบบว่าผมรวบรวมข้อมูลแบบขั้นสูงจริงๆนะคือว่า เอาแบบที่คนที่แบบมั่งคั่งที่สุดของโลกเอามารวมกัน นะครับว่าเขามี mindset แบบไหนและนี่เป็น DVD นะครับเป็นมาจากคอร์สที่ผมสอน1วันเต็มแล้วก็ตอนนี้ทำเป็น Grand Box Set Grand Box Set ก็คือเป็น DVD เป็น Audio ให้คุณฟังบนรถได้ด้วยเป็น DVD ดูได้ด้วยทั้งวันดูแบบว่าเอามาเอาที่สอนในสัมมนาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มาเป็น Box Set แล้วก็ เป็นราคาที่ลดอย่างมากเลยเหลือต่ำลดไปเยอะกว่า1/3อีกนะครับก็ น้องจิ๊บก็ไปเอาข้อมูลไปใช้แล้วได้ผล
ใช่ค่ะ
ฟรีบวกกำไรเปล่าเอางี้
ฟรีบวกกำไรมากเลยค่ะเพราะว่ารายได้ที่กลับมาทุกวันนี้นะคะ
อืม อืม
รวมถึงเพจแล้วก็คอร์สออนไลน์ด้วยเนี่ย
อืม อืม
มันเพิ่มขึ้นแบบเป็น10 เท่าเลยค่ะ
ว้าว ทำคอร์สออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ
คอร์สชื่อคอร์สออนไลน์เนี่ยโปรโมทนี่เขานิดหน่อย
อ๋อตอนนี้คอร์สที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็คือคอร์สการเขียน Master List เปลี่ยนชีวิตใน 9 วันค่ะ แล้วก็กำลังจะมีคอร์สที่เป็นเฉพาะเรื่องค่ะอาจารย์
โอเค
คือเป็น Master List เกี่ยวกับความมั่งคั่ง โดยเฉพาะเลยค่ะ
เพจชื่ออะไรนะถ้าเกิดเขาสนใจ
เพจชื่อว่าเนรมิตชีวิตด้วย Master List ค่ะ
โอเคชื่อดีโอเค สุดท้ายนี้ก็ถ้าสนใจก็ไปที่ bundit.org นะครับ bundit.org bundit.org แล้วก็สามารถที่จะ สั่งซื้ออันนี้ได้นะครับผมบอกเลยว่ามันฟรีบวกกำไรจริงๆถ้าไม่ใช่ก็คืนเงินให้ผมบอกให้พนักงานทุกคนไม่ต้องเราเอาเฉพาะ happy money ถ้าเขาไม่ happy คืนเข้าไปไม่เอาหรอกนะครับโอเคหรือว่าจะมาซื้อในราคาพิเศษที่ งานสัปดาห์หนังสือก็ได้นะครับงานสัปดาห์หนังสือ มีวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ น่าจะ13 ตุลาน่าจะ13
13
ตุลาถึงวันที่24 ตุลานะครับ2016นะครับมาเจอผมได้ผมจะ ไปที่นั่นบางวันนะครับว่าจะประกาศอีกทีว่าจะไปวันไหนจะได้เซ็นให้แฟนๆนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอที่ งานหนังสือปีนี้นี่แบบมีผลงานออกมา แบบแทบเรียกว่าลดราคากัน กระหน่ำเลยนะครับแล้วเพื่อที่จะได้ให้ความรู้เนี่ยไปถึงคนเยอะๆนะครับเพื่อจริงๆไม่ต้องลดราคาคนก็ซื้ออยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมอยากจะให้คนเนี่ยได้ซื้อไปฝากกันได้แบบซื้อแล้วไม่รู้สึกว่ามันราคาสูงไปอะไรเงี้ยไม่เลยครับแต่ว่าทุกอย่างมันถึงแม้ราคาสูงมันคุ้มอยู่แล้วล่ะฟรีบวกกำไรนะครับแต่ว่ามาพบกันได้นะครับที่บูธคบบัณฑิตนะครับ ที่งานหนังสือนะครับใน Plenary Hall ท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับผมกับจิ๊บก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าช่วยคุณได้นะครับผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันอยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับจะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆให้พวกคุณได้เสริมพลังกันทุกๆวันนะครับ